สถานการณ์โควิด สิบเก้า ชะลอตัวการยกเลิกมาตรการป้องกันใกล้เข้ามาทุกที นายกรัฐมนตรีซูจันชังกล่าวก่อนเข้าที่ประชุมสภานิติบัญญัติว่าสถานการณ์แพร่ระบาดมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว คาดว่าประชาชนจะกลับคืนสู่การดำเนินชีวิตตามปกติได้ในอีกไม่นานเกินรอ
全部来恢复正常生活，开放国境。十月十三号。
ไต้หวันจะยกเลิกมาตรการป้องกันโรคในเร็วๆนี้ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป นอกจากจะเปิดพรมแดนให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไต้หวันแล้ว ยังยกเลิกการจำกัดกรุ๊ปทัวร์ เปิดให้กรุ๊ปทัวร์เดินทางเข้าไต้หวัน แต่การสวมใส่หน้ากากอนามัยอาจจะยังต้องใช้ต่อไปอีกระยะหนึ่ง
我们是建议可能到呃这个冬天之前的话，都还是会有一点维持。那原因是说，再过来就流感的季节。
กระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคม จำกัดจำนวนผู้เดินทางเข้าไต้หวันได้ไม่เกินสัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนครั้ง แล้วค่อยปรับตามสถานการณ์อีกครั้ง และเมื่อเป็น ศูนย์บวกเจ็ด ก็ไม่จำเป็นต้องทำการติดตามทางโทรศัพท์อีก หลังจากไต้หวันประกาศระบบใหม่ในการคลายล็อกบริเวณพรมแดน ญี่ปุ่นก็ประกาศว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เปิดให้นักท่องเที่ยวแบบอิสระชาวต่างชาติและฟรีวีซ่าเดินทางเข้าประเทศได้ และยกเลิกการจำกัดจำนวนคน และยังมีการให้เงินอุดหนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศเพื่อกระตุ้นการบริโภคด้วยนอกจากญี่ปุ่นจะประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบอิสระแล้ว ไต้หวันก็เตรียมใช้มาตรการ ศูนย์บวกเจ็ด ทำให้มีประชาชนจำนวนไม่น้อยวางแผนไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวบริษัททัวร์ไต้หวันรับโทรศัพท์ไม่หยุด คาดว่านโยบายเปิดประเทศระลอกนี้ จะช่วยสร้างกระแสกระตุ้นการท่องเที่ยวในญี่ปุ่น ตอนนี้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวดันแพ็กเกจท่องเที่ยวญี่ปุ่นแบบอิสระ ทั้งชมใบเมเปิลเปลี่ยนสี เล่นสกีและเคาท์ดาวน์ปีใหม่ รุ่นแรกวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เดินทางไปกรุงโตเกียว เจ็ด วันแบบอิสระ จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญไต้หวัน วันที่ สิบสาม ตุลาคมเดินทางไปกรุงโตเกียว ห้า วัน จ่ายเพียงคนละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญไต้หวันเท่านั้น แต่เนื่องจากฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวไปจนถึงก่อนเดือนเมษายนปีหน้า ล้วนเป็นฤดูการท่องเที่ยว ตั๋วเครื่องบินราคาถูกจึงมีจำนวนจำกัดขณะที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป ไต้หวันก็จะเปิดให้มีการจัดกรุ๊ปทัวร์ไปต่างประเทศ และรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเยือนไต้หวัน ทางกระทรวงคมนาคมจึงขอให้ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเริ่มเตรียมการได้แล้ว
现在就是以十月十三为主哈，因为呃，包括揽客或是准备大概一段一段时间了哈。
หวังกัวฉายกล่าวว่าตอนนี้ทั่วโลกล้วนเปิดพรมแดนแล้ว ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็รอคอยเวลานี้มานาน ไต้หวันได้วางแผนช่องทางเข้าออกสำหรับผู้โดยสารไว้เรียบร้อยแล้ว การฝึกอบรมในส่วนที่เกี่ยวข้องก็ทำแล้ว พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไต้หวันภายใต้แรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นต่อเนื่องวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ประกาศปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยรอบ สาม ตามคาดอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตราดอกเบี้ยขึ้นมาสู่ระดับ สามถึงสาม มจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐแถลงว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะปรับขึ้นอีกในอนาคตหลังจาก Fed ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนธนาคารกลางไต้หวันก็ปรับเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้อัตราดอกเบี้ยเดิม
啊，在百忙当中呢，来参加我。
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น หนึ่งจุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการประกาศปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยครั้งที่สามในปีนี้โดยอัตราดอกเบี้ยสะสมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางส่งผลให้กลุ่มคนที่ต้องผ่อนบ้านมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นซึ่งหากกู้เงิน สิบ ล้านเหรียญไต้หวันมีอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อลองคำนวณเงินเฉลี่ยที่ต้องผ่อนหลังจากดอกเบี้ยปรับเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ละเดือนก็จะต้องจ่ายเพิ่มเกือบ หกร้อย เหรียญไต้หวัน หนึ่งปีก็จะต้องจ่ายเพิ่ม เจ็ดพัน เหรียญไต้หวันธนาคารกลางคาดว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้และปีหน้าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวส่งผลให้เศรษฐกิจไต้หวันเสี่ยงเป็นขาลงมากขึ้นประกอบกับในปีหน้าคาดว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไต้หวันจะชะลอตัวลงจึงมีมติดำเนินนโยบายดอกเบี้ยต่อไปรวมทั้งเพิ่มสัดส่วนเงินฝากสำรองเพื่อลดความวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อนอกจากนี้ยังปรับลดคาดการเติบโตทางเศรษฐกิจปีนี้เหลือ สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย เจ้าหน้าที่ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบุกเข้าไปในโรงงานแรงงานต่างชาติวิ่งหนีแตกกระเจิงเพื่อตรวจสอบแรงงานต่างชาติหลบหนีตั้งแต่เดือนสิงหาคมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหว้าได้เริ่มใช้วิธีตั้งด่านสกัดรถเพื่อตรวจสอบยานพาหนะที่ขนส่งแรงงานผิดกฎหมายโดยหลังสืบสวนอย่างต่อเนื่องพบว่ายังมีแรงงานหลบหนีอีกวันที่ สิบเก้า กันยายนจึงบุกเข้าไปยังโรงงานล้างต้นหอมจับกุมแรงงานผิดกฎหมายชาวเวียดนามและ Indonesia ได้อีกส่วนใหญ่หนีแท็กกับอยู่เกินวีซ่าซึ่งหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบบริษัทจัดหางานด้วยโดยการติดตามจับกุมทั้งสามระลอกจับได้ทั้งหมด สี่สิบห้า ราย
累计总共查获四十五名非法外国人，全案依违反就业服务法规定，函送彰化县政府裁罚。
ทีมเฉพาะกิจกล่าวว่าแรงงานต่างชาติหลบหนีหากเข้ามามอบตัวเองจะไม่ต้องถูกควบคุมตัวดังนั้นจึงสนับสนุนให้ผู้กระทำผิดออกมามอบตัวแต่โดยดีและเรียกร้องให้นายจ้างต้องไม่ว่าจ้างแรงงานต่างชาติที่ไม่ทราบแหล่งที่มาชัดเจนเพราะการว่าจ้างแรงงานต่างชาติโดยไม่ได้รับใบอนุญาตมีโทษปรับสูงสุดถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น เหรียญไต้หวัน